สวัสดีครับ มานั่งคุยกันวันนี้เรา มาคุยถึง สภาวะเศรษฐกิจณปัจจุบันนี้ วันนี้สภาวะเศรษฐกิจทั่วโลกก็คงจะเหมือนกัน คงได้รับผลกระทบจากโควิดนี้เหมือนกัน ตอนนี้จีนก็อัดฉีดเงินให้กับประชาชน นะครับ ญี่ปุ่นก็อัดฉีด เกาหลีก็อัดฉีด สิงคโปร์ก็อัดฉีด ทุกประเทศต้องอัดฉีด ไทยเราก็กำลัง ทำการ เยียวยาก่อนจะใช้คำว่าอัดฉีดนี่ ตอนนี้ต้องเร่งเยียวยาก่อน คราวนี้เนี่ย สภาพการเยียวยานะวันนี้เนี่ย เดี๋ยวเราไปพูดกันอีกทีหนึ่ง เอามาพูดถึงภาคเศรษฐกิจก่อน ตอนนี้ทั่วโลกประสบปัญหาหมด อเมริกา ก็ประสบปัญหา ก็วางมาตรการวางกรอบของการเยียวยาไว้เหมือนกัน ทางยุโรปเองก็ประสบปัญหาแทบทุกประเทศ ที่ผ่านมาเนี่ยยุโรปอ่อนแอ นะฮะอเมริกาเองจริงๆก็อ่อนแอนะฮะ ดูจากการที่ เฟดพยายามจะกระตุ้น ภาคเศรษฐกิจด้วยการลดอัตราดอกเบี้ยลงมาเรื่อยๆ ผมเชื่อว่าสักวันหนึ่งเนี่ยฮะจุดของดอกเบี้ยเนี่ยไอ้ต้นทุนเงินฝากคงจะไม่มี คือการฝากเนี่ยฝากเงินเนี่ย จะ จ่ายดอกเบี้ยให้กับผู้ฝากเนี่ย น้อยลงจนถึงขั้นไม่มี ซึ่งปัจจุบันนี้ญี่ปุ่นเป็นแล้วนะฮะ ญี่ปุ่นเป็นแล้วไม่มีดอกเบี้ยเงินฝาก นะฮะแต่ประชาชนก็จำเป็นต้องออม นะฮะเพราะว่ามันเป็นเม็ดเงินที่สำคัญในบั้นปลายของชีวิต คราวนี้เนี่ยถ้าไม่เลือกออมแล้วเนี่ยต่อไปจะเป็นยังไงในอนาคต รัฐก็ต้อง สร้างโครงสร้างของสวัสดิการภาครัฐขึ้นมานะครับ แล้ว ประชาชนเนี่ยที่ฝากเงินก็ฝากไปนะฮะแต่คือเราจะได้ผลประโยชน์จากดอกเบี้ยเนี่ยคงไม่ได้ละคงจะน้อยลง ที่ฝากก็ฝากไปแต่คราวนี้เนี่ยเราจะได้อะไรหลังจากที่ เราไม่ได้เงินฝากแล้วเราก็ต้องมาหันมาหา สวัสดิการจากภาครัฐ ซึ่ง หลายๆประเทศก็เริ่มทำแล้วนะครับ สวัสดิการจากภาครัฐอย่างญี่ปุ่นเนี่ยเขาก็มีสวัสดิการภาครัฐให้ นะฮะโดยที่เราจะต้องไป ส่งเบี้ยส่งอะไรเป็นไปตามระบบที่เขาก็เหมือนกับประกันชีวิตนะฮะเหมือนประกันชีวิต นะก็จะใช้ระบบภาคของประกันสังคม ที่ญี่ปุ่นทำแล้ว อเมริกาก็ทำแล้วอเมริกาก็จะมีภาคประกันสังคม ที่เขาดูแล ประชาชนอยู่แล้ว นะครับถ้าใครไม่มีตัวนี้เนี่ยไปหาหมอ ที่อเมริกาเองนี่โอ้โหสูงมากค่าใช้จ่ายทางด้านการแพทย์ของเขาสูงมาก นะครับ ทำฟันครั้งหนึ่งก็ หลักหลายหมื่น นะฮะ เข้าไปหาหมอพยาบาลทีนี่ เป็นหมื่นเป็นแสนนะฮะ ฉะนั้นต้องมี ประกันสังคม ถ้าไม่มีอยู่ไม่ได้ นะครับ คราวนี้ ภาคเศรษฐกิจรวมๆแล้วยังไงล่ะ ตอนนี้เนี่ย ทุกประเทศอัดฉีด นะฮะ คราวนี้การ บริโภคของ ประชากรโลกเนี่ย ในปีนี้หรือปีหน้าน่าจะหดตัวลง นะการบริโภคคงจะหดตัวลงคงจะไม่ บริโภคกันเยอะแยะ มากมายเหมือนในอดีตเพราะว่าครั้นี้จะบริโภคตามความจำเป็นจากวิกฤตครั้งนี้เนี่ย มันก็ฝึกอะไรหลายๆอย่างให้กับคนให้กับประชากร มันก็เป็นการฝึก ให้กับประชากร ได้ฝึกนะฮะอย่างเมืองจีนเนี่ย นะฮะ การที่ต้องถูกกักอยู่ในบ้านถึง2 เดือนเนี่ย วิถีชีวิตเขาก็ถูกปรับเปลี่ยน นะครับ เคยใช้จ่ายฟุ่มเฟือยเคยกินข้าวนอกบ้านไม่ต้องละก็หันมากินข้าวในบ้าน มีการ เขาเรียกว่า จัดสรร การกินเนี่ยการบริโภคภายในบ้านน่ะ ได้อย่าง มีระบบระเบียบมีประสิทธิภาพมากขึ้น เมื่อก่อนนี่เราไม่เคยทราบว่าถ้าเราอยู่บ้าน1 เดือนเนี่ยเราจะบริโภคมาม่าสักกี่ห่อ แต่ผ่านวิกฤตครั้งนี้ทำให้ ทราบเลยว่ามาม่าควรจะเก็บไว้กี่ห่อ ปลากระป๋องเนี่ยจะควรจะเก็บไว้กี่ห่อ อาหารสดควรจะกี่ครั้งออกไปซื้อ มันทำให้ ตารางการบริโภคมัน ไม่ถึงกับเป๊ะนะแต่มันก็ดีขึ้นอยู่ใน หลักเกณฑ์หลักการมากขึ้น คราวนี้ พอหลังจาก ปรับตัวได้สัก2เดือนในการ อยู่กับบ้านบริโภค สิ่งที่เราจัดเตรียมมาได้เป็นหลักเป็นเกณฑ์มากขึ้นคราวนี้ ร้านอาหารข้างนอกล่ะทำยังไง ก็ยังมีกลุ่มหนึ่งนะฮะ อาจจะหยุดโควิดและอาจจะออกไปหาความ สำราญภายนอกบ้านหาอะไรกินอร่อยๆก็โอเคเป็นเรื่องปกติ แต่ก็จะไม่มากเหมือนเดิม อันนี้ผมเชื่อเลยว่าจะเป็นอย่างนั้น จะไม่มากเหมือนเดิม จะไม่บอกว่า ออกไปทุกวันทุกมื้อทุกอะไรไม่ใช่ละ ต่อไปจะมีการจัดเตรียมอาหารความพร้อมของ แต่ละบ้าน ปริมาณคนในบ้านปริมาณอาหารที่เพียงพอ ต่อคนในบ้าน ก็ จะเข้าที่เข้าทางในระดับหนึ่ง คราวนี้ คนที่ เคยจัดจำหน่ายอาหารเนี่ยที่เป็นภัตตาคารนะอย่างผมพูดภัตตาคารร้านจานเดี่ยวเรายังไม่อยากพูดเพราะร้านจานเดี่ยวนี่ยังเป็น อะไรที่ยังสำคัญกับชีวิตของคน ทั่วๆไปอยู่ทุกประเทศนะฮะ อย่างร้านก๋วยเตี๋ยวเนี่ยร้านข้าวผัดเนี่ยอะไรเนี่ยมันยังมีความจำเป็นอยู่ นะฮะอันนี้คงทิ้งกันไม่ได้อันนี้คงจะไม่ล้มหายตายจากเพราะวันนี้ถึงงั้นเขาไม่ได้ขายในร้านได้เขายังเปิดหน้าร้านเพื่อเทคโฮมได้ ก็ถือว่า อาจจะยอดขายตกลงไปบ้างแต่ว่าก็ถือว่า ไม่ได้ทำให้เขาอยู่ไม่ได้เลย ซึ่งมันแตกต่างจาก ภัตตาคาร ภัตตาคารเนี่ยมันก็จะมีภัตตาคารเล็กกลางใหญ่ อภิมหาใหญ่อะไรเงี้ย ไอ้นั่นต้องปรับตัวเยอะเพราะว่าการเปลี่ยนแปลงของผู้บริโภคมันเปลี่ยนไปแล้ว อันนี้ต้องปรับตัวเยอะนะฮะต่อไปอาจจะต้อง มีการเพิ่มแผนก Delivery หรือ Take Home หรืออะไรพวกเนี้ยนะฮะขึ้นมานะครับ สังเกตนะฮะเรื่องช่วงหลายเดือนเนี่ยแม้กระทั่ง การจัดงานแต่งก็เริ่มเปลี่ยนไป นะครับการจัดงานแต่งเริ่มเปลี่ยนไป2 เดือนก่อนที่มาใหม่ๆช่วงที่โควิดมาใหม่ๆเรายังไม่ได้ประกาศอะไรเนี่ย ก็ไปงานแต่งงานหนึ่งเขาก็ ไปถึงเขาก็ใช้วิธีห่ออาหารใส่ห่อไว้เรียบร้อยแล้วใส่ถุง นะเราก็เอาซองไปให้เขาแสดงความยินดีเขาแป๊บหนึ่งแล้วก็หิ้วอาหารแล้วก็กลับบ้านเลย <laughs> ก็แปลกดีฮะไม่ต้องรวมไม่ต้องมานั่งกันไม่ต้อง มาเจอกันแค่ไปแสดงความยินดีโอ้ตอนนั้นวันนั้นเขาก็ปรับตัวไม่ทันเขาก็ไม่สามารถจะทำอะไรได้ ก็ใช้วิธีนี้ห่ออาหารให้ นี่คือการเปลี่ยนแปลง นี่คือการเปลี่ยนแปลงแล้วก็ ผมเองก็ยังไม่ทราบว่าอะไรที่มันจะเปลี่ยนแปลงไปอีก แต่เชื่อว่าความเปลี่ยนแปลงนี้มันมีแน่นอน วันนี้ธุรกิจโรงแรมเนี่ย น่าเห็นใจมากธุรกิจโรงแรมเนี่ย นะฮะพอมัน ท่องเที่ยวมันต้องหยุดใช่ไหมมันจะมีอยู่ส่วนหนึ่งนะฮะโรงแรม กลุ่มทัวร์นะฮะกลุ่มทัวร์กลุ่มทำทัวร์ นะฮะแล้วก็ สายการบินนะฮะกลุ่มรถรับจ้าง นะครับนี่ยังไม่พูดถึงสถานที่ท่องเที่ยวนะฮะแหล่งท่องเที่ยวซึ่งจะมีการค้าการขายอะไรอยู่ในตามแหล่งท่องเที่ยวอะไรอย่างนี้นะ กลุ่มนี้เนี่ย น่าเห็นใจมาก เพราะว่า ผมไม่เชื่อว่าภายในระยะสั้นเนี่ยภายในระยะเวลาสักเดือนหรือ2เดือนมันจะแก้ปัญหานี้ได้มันแก้ไม่ได้ไม่เป็นไปไม่ได้ ถึงแม้ว่าสถานการณ์มันจะดีขึ้น การติดเชื้อต่างๆเนี่ยมันลดน้อยลง แต่ความหวาดระแวงในหัวใจหรือในใจเราเนี่ย มันจะยังมีอยู่ คุณต้องพยายามทำไงก็ได้ให้มันลดความหวาดระแวง อีกสัก 2-3 เดือนเนี่ยถ้ามันลดได้จริงเนี่ย คุณอาจจะแก้การท่องเที่ยวในประเทศไทยได้ แต่การที่คุณจะดึงนักท่องเที่ยวจากต่างชาติจากเมืองจีนเข้ามาเนี่ย คุณทำได้ไหมผมว่าเชื่อว่ายังทำไม่ได้ ยังทำไม่ได้จนกระทั่ง ใกล้ๆปีใหม่นะผมเชื่อว่าอย่างนั้นเลยนะ ทำไม่ได้เร็วขนาดนั้น ถ้ากับปีนี้ทั้งปีเนี่ยผมเชื่อว่าธุรกิจเกี่ยวกับการท่องเที่ยวเกี่ยวกับโรงแรมเกี่ยวกับการเดินทาง เกี่ยวกับรถเช่าเหมา จุดท่องเที่ยวนะฮะ ที่ผมยังไม่ถึงรวมถึงสถานบริการด้วยนะยังไม่รวมเลยนะ ผมเชื่อว่า มีผลกระทบทั้งหมดเลย ปกติผมจะไปกินที่เชียงกรีล่าที่ธนิยะออกมาก็จะเห็น สาวสาวบาร์ที่อยู่ตรงถนนธนิยะเนี่ยเยอะแยะไปหมดเลย ผมก็ยังตั้งแต่ สั่งปิดไปผมก็ยังไม่เคยเข้าไปก็ยังไม่เคยเข้าไปสำรวจแล้ววันไหนผมจะไปสำรวจให้ท่านชม ว่ามันหายไปไหม ถ้าหายไปเนี่ยก็แปลว่ากลุ่มนี้ก็จะสะเทือนด้วย คราวนี้เนี่ยที่ผมพูดมาแค่เนี่ยคุณเชื่อไหมว่า มันกิน ความเจริญทางเศรษฐกิจของเราเนี่ย ไปเท่าไหร่ละคุณเชื่อไหม ตัวเลขของการท่องเที่ยวเมืองไทยเนี่ย1 ล้านล้านนะฮะ ตอนนี้ แล้วตัวเนี่ยเกือบทุกประเทศมันหายไปเนี่ย นะมันเป็นยังไง มันก็สอดคล้องกันหมดนะฮะหนึ่งนายจ้างมันไม่มีเงิน จะจ้างลูกจ้างลูกจ้างที่เคยท่องเที่ยวกันอยู่บ่อยๆก็จะลดการท่องเที่ยวไปจริงๆแล้วถ้าเกิดว่าท่องเที่ยวมันหายไปเนี่ยคนกลุ่มที่เคยเที่ยวบ่อยๆก็จะเก็บเงินได้จำนวนหนึ่งแล้วมันก็จะได้มีเงินมีทองเก็บไว้แต่ในความเป็นจริงมันไม่ใช่อ่ะ มันโดยหลักการก็คือเงินมันหมุนมาแล้วมันก็หมุนไปมันหมุนมาแล้วมันหมุนไป นะครับ ญี่ปุ่นเนี่ยมันเป็น ที่ มันเป็นประเทศในดวงใจของหลายๆท่านเลยนะฮะว่า ถ้ามีเงินก็อยากไปญี่ปุ่น แต่เท่าที่ดูแล้วคนที่มีเงินเดือนเนี่ย10,000 กว่าบาทก็ไปญี่ปุ่นได้แล้ว มันง่ายอะแต่ที่ญี่ปุ่นมันง่ายมาก มันไม่จำเป็นต้องคุณต้องเป็นเศรษฐีเหมือนในอดีตแล้ว นะฮะ แต่ที่ญี่ปุ่นเนี่ยค่าทัวร์เนี่ย 2-3 หมื่นบาทคุณก็สามารถจะซื้อทัวร์แล้วก็เดินทางไปท่องเที่ยวญี่ปุ่นได้ละ กลุ่มนี้ ถ้าไม่ได้เที่ยวแล้ว กลุ่มนี้ก็ไม่ได้หมายความว่าจะเก็บเงินที่ไม่ได้เที่ยวไว้ก่อนได้ด้วยนะ เก็บสะสมตุนเงินที่จะไม่ได้เที่ยวไว้ด้วยกลุ่มนี้ส่วนใหญ่แล้วจะเป็นคนที่หามาแล้วก็ไปเที่ยวหาได้แล้วก็เที่ยว ตัวเลขของการท่องเที่ยว ผมเชื่อว่าปีนี้ทั้งปีจะดรอปลง คราวนี้ หลังจากท่องเที่ยวแล้วอะไรล่ะฮะที่มันติดตามมา ธุรกิจสายการบินเนี่ย ก็ อย่างการบินไทยเนี่ยผมก็ยังมองสอง ทางนะ การบินไทยเนี่ยผมมองถ้าตัวเขาเองเนี่ยผมเชื่อว่าสภาพเขาเองก็ไปไม่ได้ละ เขาเจ๊งแน่นอน แต่หลังจากสภาพการบินถ้ากลับมาได้ผมก็ต้องมาดูว่ารัฐบาลจะช่วยเขายังไง ช่วยมากๆผมเชื่อว่าช่วยไปให้เจ๊งผมก็ไม่อยากผมก็ไม่เห็นด้วยเพราะว่าการที่รัฐบาลเอาเงินภาษีอากรเนี่ย ไปช่วยโอบอุ้มบริษัทการบินไทยเนี่ย ผมไม่เห็นด้วย ถ้าตราบใดยังไม่ปรับปรุงองค์กรนะฮะ ยังไม่ปรับปรุงองค์กร ของการบินไทย ไม่ปรับปรุง กลุ่มผู้บริหาร บนของการบินไทยผมไม่เห็นด้วยที่จะเอาเงิน ภาษีอากรเนี่ย ไปสนับสนุนช่วยเหลือการบินไทย ไม่มีการบินไทยแล้วก็บินไปไหนต่อไหนได้ไม่เห็นจำเป็นเลย นะฮะ แต่กลุ่มที่น่าเห็นใจคือกลุ่มแอร์กลุ่มสจ๊วตกลุ่มนักบิน กลุ่มภาคกาว ที่ต้องทำงานหนัก แต่เงินเดือนไม่มาก ไม่เหมือนระดับบน นะฮะเงินเดือนก็สูง โอกาสที่จะคอร์รัปชันก็เยอะ นะฮะ โอกาสที่จะคอร์รัปชันก็เยอะ ไม่รู้แล้วฮะตั้งแต่งบการซื้อจัดซื้อนู่นจัดซื้อนี่จัดซื้อผ้าห่มจัดซื้อ อะไรต่างๆ ในสายการบินเนี่ย มีโอกาสทั้งนั้นแหละฮะ นะฮะ มีโอกาสที่จะ คอร์รัปชันได้เกือบจะทุกส่วนแล้วฮะเพราะว่ามันเป็นบริษัท บริการมันจะต้องจัดซื้อสินค้าต้องจัดซื้ออุปกรณ์จัดซื้อต่างๆนานาเพื่อจะมาใช้ในการบริการ ผู้โดยสาร ผมยังเรียนไงว่าพวกแอร์ สจ๊วตหรือนักบินเนี่ยหรือภาคกาวที่ทำงานอยู่ในภาคพื้นดินเนี่ยผมเห็นใจนะฮะ เพราะว่า ไม่ได้มีโอกาสไปคอร์รัปชันอะไรกับเขาหรอกฮะ นะเห็นใจที่เขาจะต้องตกงานหรือสูญเสียงาน แต่อย่างที่ผมบอกว่าถ้า ไม่ปรับปรุงองค์กร ผมก็ไม่เห็นด้วยที่จะต้อง ยื่นมือเข้าไปช่วยการบินไทยนะ ส่วนอื่นๆเนี่ยอย่างการไฟฟ้าเนี่ยผมก็มองแล้วการไฟฟ้าเนี่ย เป็นบริษัท น่าจะแห่งเดียวเลยนะในประเทศไทยที่น่าจะผูกขาด นะฮะ แล้วบริษัท ของการไฟฟ้าเนี่ย มันมีนโยบายอยู่อันหนึ่งที่ผมประหลาดใจมาก นะฮะ คือพนักงานของการไฟฟ้าเนี่ยใช้ไฟฟรี โดยมีการตั้งวงเงินให้ใช้ไฟฟรี คุณใช้ไม่ถึงเหลือทอนเป็นเงินคืนให้กับพนักงาน อันนี้ผม ไม่ได้เห็นด้วยเลยแม้คุณบอกว่าเพื่อเป็นการ สร้างจิตสำนึกให้คนของการไฟฟ้าเนี่ยรู้จักประหยัดค่าไฟ เหลือมากเท่าไหร่คุณได้คืนเท่านั้นผมไม่เห็นด้วยเลย ในขณะที่ประชาชนทั่วไปเนี่ยยังลำบากกับการใช้ไฟ และสูตรการคิดค่าไฟของคุณเนี่ยก็ไม่เคยที่จะโปร่งใสสักทีเลยไม่รู้มันค่าอะไรต่อค่าอะไรซึ่งคุณ มัดมือชกประชาชนอยู่ตลอดเวลา น้ำมันลงเขาก็ไม่ลงค่าไฟให้ คุณว่ามันแปลกไหม นะฮะเที่ยวนี้ประกาศมาว่าจะลดค่าไฟให้ 3% ผมว่าอย่าลดเลยมันแทบจะไม่มีประโยชน์เลย แล้วคนใช้ไฟ 5 แอมป์เนี่ยโหผมอยากไปพูดเลยแทบจะไม่มีทั้งบ้านในกรุงเทพ นะฮะเพราะ 5 แอมป์มันใช้ไฟฟ้าใช้แอร์ติดตั้งแอร์ไม่ได้ละ 5 แอมป์ นะมันต้องระดับ 15 แอมป์ขึ้นไป ผมก็ไม่รู้ว่า ผู้ใหญ่คนไหน ใช้สมองด้านไหนคิดออกมาโปรแกรมแบบนี้ ผมว่ามันไม่ได้ช่วยอะไรเลยมันแทบจะไม่ได้ช่วยอะไรเลย นะ คนใช้ไฟ 5 แอมป์เนี่ยผมไม่อยากจะพูดเลยแทบจะไม่มีแล้วมั้งฮะในกรุงเทพเนี่ยแทบจะไม่มีบ้านเกือบทุกบ้านเนี่ยมันติดตั้ง air condition air condition ติดตั้ง1ตัวคุณต้องใช้ไฟอย่างต่ำก็ต้องมี 15 แอมป์ นะแล้วก็การลดค่าไฟ 3% นี่ถือว่าโอ้โหผมว่าคุณ อย่าทำดีกว่า ไม่มีประโยชน์เลย 3% อย่างน้อยๆนะฮะ 20% 30% นะคุณลดให้เขาไปใช่ไหมฮะ เพราะว่าถึงแม้สถานประกอบการจะดำเนินได้เนี่ยก็ไม่ได้หมายความว่าเขาจะคุ้มค่าต้นทุนต่างๆที่เขาดำเนินนะไม่คุ้มหรอกฮะ นะอย่างอาคารต่างๆบางทีก็ต้องเปิดไฟเพื่อให้บริการเพื่อให้แสงสว่างในอาคารมันมีไม่งั้นเนี่ยคุณโลกทั้งโลกเมืองไทยทั้งเมืองไทยมันก็มืดมนหมดนะฮะเพราะว่า ต้องปิดไฟเพื่อประหยัด ค่าไฟเพราะว่า หลายๆบริษัทธุรกิจมันดำเนินต่อไม่ได้ แต่อาคารสำนักงานก็ต้องเปิดไฟให้ประชาชนได้ เดินทางสัญจรภายในอาคาร ต้องใช้ลิฟต์ นะฮะ ต้องใช้ปั๊มน้ำเพื่อปั๊มน้ำจากชั้นล่างขึ้นไปสู่ชั้นบน มันเป็นค่ากระแสไฟ air condition เขาก็ต้องเปิดนะ ผมว่าการไฟฟ้าน่าจะไป พิจารณาหน่อยนะฮะว่า ควรหรือไม่ควรยังไง นะครับ คราวนี้ประปาผมยังไม่เห็นแต่ประปามันมูลค่ามันค่อนข้างน้อยอยู่แล้วก็เลยอาจจะประชาชนอาจจะไม่ค่อยเดือดร้อนค่าน้ำประปาสักเท่าไหร่ ก็เลยอาจจะไม่ได้ ตื่นเต้นนะกับค่าน้ำประปา คราวนี้ incentive ต่างๆที่ภาครัฐจะออกมาผมก็ยังไม่เห็นนะยังไม่เห็น ว่าจะมีการออกอะไรออกมาช่วยอีก แต่ทั้งหมดทั้งปวงผมก็ยังชื่นชมนะครับว่าการทำงานของรัฐบาลในครั้งนี้ ก็ถือว่า มีความตื่นตัวมีความ เข้มแข็ง นะครับในการปฏิบัติงานในการช่วยกันลด ภาวะการติดเชื้อ นะฮะซึ่งดีกว่าในหลายๆประเทศ ในโลกเรา นะครับ อย่างยุโรปเนี่ยอย่างที่ท่านเห็นก็เห็นสถิติอยู่ว่า โอ้โหมันแทบจะเป็นไปไม่ได้เลยว่า มันน่าจะเกิดเหตุการณ์อย่างนี้เกิดขึ้นมาได้ยังไงในยุโรปหรือในอเมริกาเองก็ดีไม่น่าจะ เป็นไปได้เลยว่ามันจะเกิดขึ้นมาได้ ตอนนี้อเมริกา 500,000 กว่าแล้ว ฉะนั้นคนที่จะติดเชื้อแบบแอบแฝงแล้วไม่มาหารัฐบาลเนี่ยไม่มาหาหมอเพื่อตรวจสอบเนี่ยผมเชื่อว่าก็ต้องคูณ2นะฮะ 500,000 ก็น่าจะมา1 ล้านคนในอเมริกาน่าจะติดเชื้อ ทุกประเทศนะฮะพยายามคูณ2เข้าไป ในยุโรปก็คูณ2ในเมืองจีนตอนนี้เขาเฝ้าระวังการกลับมานะครับ ถึงแม้ว่าเขาเริ่มปล่อยให้ประชาชนเนี่ยเริ่ม ใช้ชีวิตอย่างปกติ แต่ปกติแบบควบคุมนะปกติแบบควบคุมก็คือ คุณจะ ไปไหนมาไหนคุณจะไปใช้สถานที่ไหนคุณก็ต้องโดนตรวจวัดอุณหภูมิ ก่อนเข้าสถานที่นั้น แล้วก็แมสเป็นเรื่องสำคัญที่ทุกคนจะต้องสวมใส่อยู่ตอนนี้ เมื่อ2 วันก่อน ฟังข่าวเจ้าสัวธานินสร้างโรงงานแมส หลังจากนั้นก็จะ มอบโรงงานแมสเนี่ยให้กับทางจุฬาลงกรณ์ เพื่อให้จุฬาลงกรณ์ได้มี รายได้แล้วก็มี ผ้าปิดปากแมสตัวนี้ได้ใช้กับบุคลากรทางการแพทย์ของ หมอแล้วก็พยาบาลในโรงพยาบาลจุฬาผมก็ ขอชื่นชมเลยนะฮะในความที่ ท่านมีจิตใจ นะฮะแต่ผมก็มองว่าท่านก็มี ความแอบแฝงอยู่นะครับเพราะว่า ถึงให้ท่านมอบให้กับจุฬาลงกรณ์ถึงจุฬาลงกรณ์ จะผลิตออกมาได้แค่ไหนเป็นรายได้จุฬาลงกรณ์แต่สุดท้าย 7-Eleven ก็จะเป็นผู้จัดจำหน่ายอยู่ดี นะฮะ นี่คือเบื้องลึก นะฮะ ซึ่งสุดท้ายมันก็ win-win นะฮะ win-win นะครับ เซเว่นอีเลฟเว่นต่อไปเป็นผู้จัดจำหน่ายอยู่ดี ฉะนั้นเซเว่นอีเลฟเว่นต่อไปก็คืนทุนได้ ไอ้100 ล้านบาทนี่ก็สามารถจะคืนทุนได้ ก็ไม่ช้าก็เร็วก็ได้คืนทุนแน่นอน นะฮะ ฉะนั้น มัน ยิงนก ยิงปืนนัดเดียวได้นก2ตัว <laughs> ได้ทั้งบุญกุศลที่ ให้จุฬาด้วย จุฬาก็ได้ ในราคาต้นทุนไป นะครับ จุฬาก็ต้อง เป็นโรงงานผลิตต่อไปก็เป็นต้นทุนไปเป็นผู้ผลิตแล้วก็ จำหน่ายออกมาในราคาทุน เซเว่นอีเลฟเว่นก็เป็นผลกำไรอีกต่อหนึ่ง นั่นแหละฮะ โลกมันก็เป็นอย่างเงี้ยนะฮะ คนฉลาดมันก็คือคนฉลาด <laughs> คนที่มีทุนก็คือมีทุน <laughs> มีทุนมันสามารถจะเนรมิตได้หลายๆอย่างออกมา แล้วก็ แปลงความคิดของเขามา เป็นรายได้กลับคืนมาสู่เขาอีกที ครับ วันนี้เรา พอเลิกแค่นี้ก่อน นั่งคุยกันพอแค่นี้ก่อน แล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันคลิปหน้า นะสวัสดีครับ